สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ elife ebiz เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีหลังยืนตรงเคารพธงชาติทางช่อง ebiz รายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับความทันสมัยบนโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อชิงความได้เปรียบ รู้เท่าทันเทคโนโลยีไอทีและลดต้นทุนทางธุรกิจ ผมกิติชัยเจือจันทร์วิพัฒน์และคุณชีพธรรมคำวิเศษผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับคุณชีพธรรม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ครับกระแสครับกำลังมาแรงมาก
ครับ
เรื่องของ WhatsApp
ครับ
มันคืออะไรครับ WhatsApp มันคืออะไร
วันนี้นะครับเราจะ พูดถึงโปรแกรมตัวนี้ครับอันนี้เป็นข้อมูลจากนิตยสาร
ครับ
Positioning นะครับท่านผู้ฟัง
Positioning
WhatsApp
WhatsApp
เป็นโปรแกรม ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเป็นโปรแกรมแชท บนโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ แชทเหรอครับ
นี่แชทนะฮะ
ครับผม
แต่สิ่งที่จะทำที่เราจะมาคุยกันเนี่ย
ครับผม
โปรแกรมเล็กๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันมาเปลี่ยนแปลงโลกได้ยังไง
อืม
บางทีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะใช้อยู่
ครับ
วันนี้เราจะมารู้จักโปรแกรม WhatsApp ให้มากขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับ ก่อนที่จะไปคุยเกี่ยวกับบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร Positioning นะครับ
ครับผม
เราไปติดตามชมข่าวสารเกี่ยวกับ e-business กันก่อนครับ
The Huawei MediaPad has arrived, the world's first 7-inch tablet to run Android 3.2 Honeycomb. Huawei MediaPad is Huawei devices' smartest, lightest, and most portable tablet yet.
หัวเว่ยประกาศเปิดตัว MediaPad แท็บเล็ตตัวแรกของทางบริษัทที่มาพร้อมกับหน้าจอ LCD 7 นิ้ว และทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Android 3.2 สามารถเล่นวิดีโอ 1800 HD ได้อย่างลื่นไหล พร้อมพอร์ต HDMI กล้องหน้า 1.3 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซล สามารถใช้บันทึกวิดีโอ HD Storage ภายใน 8 จิก สนับสนุนเครือข่าย 3G Wi-Fi และบลูทูธ นอกจากนี้มันยังมาพร้อมกับแฟลช 10.3 แบตเตอรี่ภายในใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง 6 ชั่วโมง โดยทั้งหมดอยู่ภายในตัวเครื่องที่มีความหนาเพียง 10.5 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักไม่ถึงปอนด์ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องราคา รวมถึงขนาดของหน่วยความจำในเครื่อง แต่ทางบริษัทคาดว่าจะสามารถวางตลาดได้ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ค่ะ